สวัสดีครับผม ก็สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับเนาะ คลิปนี้มาเว้าจากันในส่วนของเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ของนางเอกป๋อมแปมนะครับ ป๋อมแปมเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งบอสโจก็ได้หมายมั่นปั้นมือนะครับ เขาเอิ่นว่าวางแผนการแผนงานไว้ว่า ก็จะให้เป็นอีกหนึ่งคนนางเอกวงสาวน้อยลำเพลินโชว์คือกันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีคลิปเซอร์ไพรส์เนาะ เซอร์ไพรส์นะครับ น้องป๋อมแปมนะครับ <coughs> เซอร์ไพรส์โล่แสนซับแสนผู้ติดตามนะครับ ก็ด้วยความขยัน ด้วยความอุตสาหะนะครับ ขอเกริ่นซะก่อนเนาะนะครับ เว้าถึง <coughs> สิ่งที่เฮาเห็นพัฒนาการและก็การปรับตัวนะครับ ก่อนที่สิมาถึงแสนซับได้เนี่ยนะครับ ป๋อมแปมเนี่ย เคยเว้าเด้ กับพ่อกานต์ชัยก็เคยเว้านะครับ คือหล้าก็เห็นเพิ่นว่า เห็นพ่อกานต์ชัยแล้วก็เห็นพี่ๆ ลาวถ่ายคลิป อยากสิเฮ็ด อยากสิถ่าย อยากสิเป็นคือเพิ่น อยากจะได้ อยากจะมีคือเพิ่นนะครับ เต้ยลาฮอดดึกปานใด ลำดึกปานใดก็ซ่าง สิตื่นขึ้นมาประมาณตี 5 บ่เกิน 6 โมงนะครับ ตื่นขึ้นมาต้องให้มาพ้อพ่อกานต์ชัยนะครับ มาเบิ่งพ่อกานต์ชัยลาวถ่ายคลิป มาเบิ่งพ่อกานต์ชัยลาวเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดนะครับ จนมื้อนั้นครับ เห็นทุกคนตีเลขกลมๆ ก็คือ ปีหนึ่งทันได้ถึงปีซ้ำนะครับ จนก้าวขึ้นมาฮอดส่ำนี้นะครับ นี่มันก็เป็นตัวอย่างให้สำหรับศิลปินน้องๆ นะครับ ที่อยากจะเติบโต ที่อยากจะมีตัวตนนะครับ ในโลกโซเชียลนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือความขยัน นี่คือความมานะนะครับ ทำในเวลาที่ตัวเองยังมีเรี่ยวแรงนะครับ ดีกว่าคิดว่าจะทำแล้วทำไม่ได้ ในตอนที่ตัวเองไม่มีเรี่ยวแรง และเขาเรียกว่าองค์ประกอบต่างๆ มันบ่ได้นะครับ โอกาสนะครับ และก็พรแสวง นี่มันมาประจวบเหมาะกัน และป๋อมแปมนะครับ ใช้ให้มันเกิดประโยชน์จนเจ้าของนะครับ มีผู้ติดตามนะครับ 100,000 กว่าทาง YouTube นะครับ นี่คือต้นแบบคือกัน นี่คือแบบอย่างนะครับ ศิลปินหลายๆ คนหลายๆ ท่านนะครับ แล้วก็ผมจะขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่จะมีตัวตนเนาะสำหรับศิลปินนะครับ มันปฏิเสธไม่ได้นะ ถ้าใครอยากเด่นอยากโด่งอยากดังนะตอนนี้นะครับ มีตัวตนขึ้นมาเนี่ย มันมีวิธีนะครับที่จะทำให้เรามีตัวตนขึ้นมาในโซเชียล โดยวิธีที่น่ารัก โดยวิธีที่ถูกต้อง โดยวิธีที่ไม่ให้พลังงานลบกับให้พลังลบแก่คนอื่นนะครับ มันมีหลายวิธี เราเลือกวิธีนั้นดีกว่านะครับ ดีกว่าสิไปเลือกวิธีที่จะให้เจ้าของเด่นโด่งดังในเรื่องที่ลบๆ ในเรื่องที่มันบ่ดีนะครับ แบบนั้นไม่เอานะครับ แบบนั้นไม่ทำเนาะนะครับ อ่ะ มาที่นี่ก็มาลงลึกนะครับ ในรายละเอียดกันในส่วนของเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนาะ ผมสิบอกเห็นว่ามันก็จบไปเลย เคลียร์เลยคลิปเดียวนะฮะ ป๋อมแป๋มโพสต์ขึ้นเมื่อวานครับ ตี 4 มาเช้านี่แหละ ตี 4 53 นาทีนะ เพิ่นบอกว่าหมอลำก็มีเกียรติ คุณมาหาเราดีใจ แต่คุณจะบุกมาในเต็นท์ส่วนตัวเราจับแก้ม ละลาบละล้วงแบบนี้ไม่ได้ เราเป็นผู้หญิงเราอยู่คนเดียว คุณเป็นผู้ชาย นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ประมาณตี 4 กับตี 5 นะครับ ของป๋อมแป๋มของวันนี้แหละ เช้านี้นะฮะ มันก็ย่อมหมายความว่ามีผู้ชายนะครับ บุกเข้าไปหาถึงเต็นท์นะครับ ตามรายละเอียดที่ผมได้อ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ มันก็ไม่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ผมขอแทรกข้อ เขาเรียกว่าไม่ใช่ข้อกฎหมายหรอกนะครับ มันเป็นคำอธิบายเข้าใจนะครับ คือนะครับ ในเต็นท์ของศิลปินนะครับ มันคือที่ส่วนบุคคล ก็เหมือนบนเวทีนะครับ มันก็คือที่ส่วนบุคคลนะครับ นะ คนที่จะขึ้นไปได้นะครับ มันก็ต้องได้รับอนุญาตจากผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในจุดนั้นนะครับ รวมถึงหลังเวทีเนี่ย มันก็เป็นที่ส่วนบุคคลของวงนะครับ ของวงนะครับ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ที่มีอำนาจในการอนุญาตได้เนี่ย มันก็ย่อมเป็นการบุกรุกนะครับ เอาง่ายๆ แล้วก็ยิ่งเฉพาะในเต็นท์ยิ่งเป็นที่ส่วนบุคคลของบุคคลคนนั้นอีกนะครับ ของบุคคลคนนั้นอีกนะครับ ใครก็ไปยิ่งเป็นการบุกรุกนะครับ ยิ่งเข้มงวดกว่าเดิมอีกนะครับ ก็เหมือนกันเราไปซื้อของเนี่ยนะครับ เคาน์เตอร์ไว้ใช้สำหรับแคชเชียร์ เคาน์เตอร์แคชเชียร์ ในเคาน์เตอร์เนี่ยมันเป็นที่ส่วนบุคคลเขานะครับ ในแคชเชียร์ ถ้าคุณเข้าไปข้างในก็ถือว่าเป็นบุกรุกนะครับ มันเป็นคนละส่วนกันนะ นี่ก็เหมือนกันนะครับ มันผิดก็ปึ้งปึ้งเข้าไปก็เปี้ยงแรกแล้วครับ โดนบุกรุกไปแล้วครับ เปี้ยงแรก นี่เห็นไหมนะครับ มาที่นี่บัดนี้เหตุการณ์ต่อมาเนี่ยเพิ่งโพสต์ไปเมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกา 45 นาทีนะครับ บ่าย 3 45 กับป๋อมแป๋มระโพขึ้นมาว่าจากเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมา เจ้าตัวได้ทักมาขอโทษแล้วนะคะ นี่ขอให้เป็นกรณีตัวอย่างนะครับ คุณเป็นถึงคนของประชาชนนะ ทำอะไรให้คิดเยอะๆ อาชีพของคุณมีเกียรติ อาชีพของเราก็มีเกียรติเช่นกันนะครับ ให้พี่น้องนะครับเข้าไปอ่านใน Facebook ป๋อมแป๋ม อติพร เพชรบ้านแพงเอานะครับ เพราะว่าเป็นเพิ่นแคป ป๋อมแป๋มนี่แคปข้อความลงมาประมาณหนึ่ง สามแคปนะครับ สามรูปนะครับ เป็นข้อความที่ยาวเนี่ย เพิ่นก็บอกว่า ขอโทษครับ อย่างเดี๋ยวผมจะไล่เรียงพยายามอ่านนะ เพิ่นก็ทักไปขอโทษครับ ผมขอโทษที่ได้ทำกิริยาแบบนั้นออกไปครับนะ ผมไม่ได้มีเจตนาละลาบละล้วง ผมขอโอกาสให้ผมได้แก้ตัว ไม่ว่าจะเป็นงานหน้างานไหนที่ไหน หรือเป็นใคร ผมจะไม่ประพฤติเช่นนี้อีก นี่ กราบขอโทษจากใจจริงครับ มันเป็นใส่ก้มอีโมจิ ก้มขอโทษแล้วก็อีโมจิไหว้นะครับ หวังว่าพี่จะไม่เอาเรื่องผมนะครับ จะให้ผมขอโทษพี่แบบไหน ผมยินดีรับครับ ขอโทษจริงๆ ไหนล่ะ ผมไม่ได้มีเจตนาทำร้าย ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่อย่างใด ไม่มีเจตนาที่จะลวนลามพี่เลย ผมขอโทษพี่จริงๆ ครับ ขอน้อมรับในความผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับ หวังว่าพี่จะให้โอกาสผมและจะไม่มีการแบบนี้เกิดขึ้นอีก ขอบคุณครับ นี่เห็นปะ นี่ก็เพิ่นที่พิมพ์มานะครับ นั่นแหละครับ พี่น้องกะ <coughs> เข้าไปให้กำลังใจนะครับ กำลังใจป๋อมแปมก่อนเลยแหละนะครับ กำลังใจป๋อมแปมเลยแหละ เพราะว่าเป็นผู้หญิงเนาะ และเป็นศิลปินนะครับ มาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ มันกะเป็นที่ตระหนกตกใจนะครับเนาะ และก็อย่าลืมว่าเต็นท์อันดับแรกเลย หลังเวที ก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลของทางวง เต็นท์ก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลของทางวง และพื้นที่ส่วนบุคคลของศิลปินนั้นๆ อีกนะครับ ถ้าเอาง่ายๆ เผินๆ อาจจะผิดสองอันน่ะ ผิดทั้งพื้นที่ของวง ผิดทั้งพื้นที่ของศิลปิน แม่นบ่ล่ะ ถ้าพูดถึงตรงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ป๋อมแปมครับ แบบนี้มันไม่ดีนะครับ อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ให้บอกกันนะครับ ถ้าอันไหนบ่ได้ก็ เฮ้ย เห็นหมู่เห็นหยังเฮ็ดบ่ถูกต้อง ให้บอกกัน เอ้ย เพื่อน แบบนี้บ่ถูกต้อง เอ้ย พี่ เพื่อน น้อง นุ่ง บอกกัน มันบ่ถูกต้อง มันบ่แม่นนะครับ หนึ่ง มันเสียเจ้าของ สอง นะครับ มันเสียกับนี่ไง นี่ไงครับ นะครับ เห็นไหม มันเป็นศิลปินแบบเนี้ยนะครับ <coughs> มันเกิดขึ้นแล้วบัดเนี้ย อยู่ข้างหลังเฮาพุ้น เพิ่นก็สิว่า โอ้ มาจากไส อีหยังจั่งใด โอ้ คือเป็นแนวนี้จั่งซั้น มันมีแต่ผลเสียนะครับ มันมีแต่ผลเสีย ฉะนั้นครับ เป็นกำลังใจให้ศิลปินครับ เบิ่งแยงกัน ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ หรือว่าเห็นหยังบ่คือกะสะกิดกันบอกกันนะครับ บ่แม่นว่า เอ้ย เป็นญาติกัน แต่ว่าเฮาก็เบิ่ง เฮาก็สังเกตล่ะนะครับ สังเกตได้ แต่ไม่ใช่จอบนะ สังเกต <laughs> อันไหนมันบ่คือหูบ่คือตา บ่แม่นจอบเด้ สังเกตดูว่า เอ้ย มันบ่แม่น มันผิดปกติเนี่ย เฮาก็บอกกันเตือนกันนะครับเนาะ เป็นกำลังใจสู่คนครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ มีหยังดีๆ นะครับ มีหยังม่วนๆ มาเว้าจากัน มีที่แน่ๆ ถ่าเลยคลิปจากบอสโจกับน้องอิงนะครับ เต็มทุกแพลตฟอร์มเลยตอนนี้นะครับ แอปฟ้า แอปดำ แอปแดง ยูทูบนะครับ อายะนะครับ คลิปสั้นคลิปยาว เบิ่งและแชร์กันไป ให้พี่น้องได้ยิ้มได้หัวกันไป ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ